วัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับข่าวเข้มเข้มปีและพวกเรานักข่าวไฟแรงอีกเช่นเคยอ๋อ,อขยันมากเมื่ความมั่งมั่นเปล่า,าครับ ใช้ไฟอ่อนแล้วแกงไม่สุกสักทีครับมาว่ากันถึงข่าวแรกนะครับข่าวสุขภาพพบชายโรคจิตยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองมาแปดชั่วโมงแล้วจากการสัมภาษณ์ชายผู้ต้องสงสัยกล่าวว่าเขาพยายามจะเข้าบ้านแต่ด้วยความกลัวเชื้อโรคจะติดเข้าไปจึงเอาแอลกอฮอล์แชทที่จับประตูแต่เชดที่จับอย่างเดียวไม่ได้ต้องแชทกุญแจด้วยเฮ้ยลืมแชทตัวขวดพอแชทตัวขวดอ้าวลืมแชทกระเป๋ากางเกงที่ใส่ขวดแต่ในกระเป๋ากางเกงมีกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินยี่สิบบาทเอ๊ะเชื้อจะเดินเข้าไปถึงข้างในหรือย,ยงังเขาจ อ้าเืนบ้านที่เขานั่งเชดปัดยังไม่ได้ค้าเชโกเขาจึงนั่งแช็ดพืนบ้านแต่เว้นกรรมแล้วตูกที่นั่งตับผพืนบ้านล่ะเหนื่อยแทนเลยครับเหนื่อยแทนเขาเหนื่อยแทนคุณเนี่ยแหละครับ สุดท้ายเมื่อเขาเช็ดทุกอย่างเสร็จก็พาไปสามชั่วโมงครึ่งอ้าวแล้วอีกสี่ชั่วโมงครึ่งที่เหลือแหละขาเปิดจามใส่ที่จับประตูแล้วสงสัยว่าตัวเองติดยังไงติดหรือ,อยังติดหรือไม่ติดสุดท้ายก็เลยวนกลับไปทาข้อแรกอีกรอบตอนนี้อยูอ i ซียูหาเฮ้ยสรุปว่าติดเชื้อหรอครับเปล่าเป็นล้มแบบครับไม่ตายก็บุญโขแล้วสำหรับท่านผู้ชมเองก็ระวังตัวเองมากๆได้แต่อย่าถึงขั้นชายคนนี้นะครับเป็นห่วง เอ้ผมติดจังวะเนี่ยมันล้างมือให้สะอาดห้ามจับหน้าตัวเองกินร้อนช้อนใครช้อนมันดานใครดานมันเงินใครเงินมันมีเงินเองก็จ่ายเองยืมอยู่ได้อันต่าก็ไม่เคนข่าวจ่าไม่กี่ตังค์ซื้อไปเองจะเป็นไรไปขอกินนิดจิ้มหน่อย,อยูยนั่นหมาที่ซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าเราไว้นะอืมคิดว่าไม่เห็นหมาที่ไปแอบไ,ไลน์พ่อครับเผาเครับเผาเผาเผา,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 านิดหนึ่งก็ัลครับก็บดูองสุขภาพกันทัดดีนะครับเป็นห่วงอ้าวต่อไปเป็นข่าวด่วนครับเฮ้ยข่าวด่วนทำไมเพิ่งมาอ่านครัับบลืมครว ก็แตษจรกรายย่อยทั้งหลายอดอุ้ยเก็บหนอนลดดัดที่มันปวดหลังจริงๆอ่อยอด,อดขนาดไหนไปเจอหมอกระดูกนะค,ะครับกลับต่อไปบันข่าวสั้นครับพบแมวนั่งหน้าบ้านหนึ่งตัวจบโอ้โหมีสั้นกว่านี้อีกไหมครับเนี่ยพบแมวครับครับ บ้าหรือ,อยังไงล่ะเห็นคนดูเป็นเพื่อนเล่นหรือไงฮะเล่นอะไรหัดดูบ้างเขาเป็นเพื่อนคุณหรือไงอ๋อปกติก็ไม่ได้คิดจะคบอยู่เลยอ๋องั้นแล้วไปมาดูข่าวนี้กันต่อเลยดีกว่าครับแมวสามตัวกอดคอกันไปหาคุณหมอเพื่อตรวจสุขภาพประจาําปีมันช่างเป็นภาพที่งดงามดูดีแต่อาจาคุณหมอบอกว่ามีคนหนึ่งต้องแอดมิทด่วนฮะมาสงสารตังค์เขาเป็นอะไรเขาเป็นคนจ่ายตังค์ครับขอให้ไปสู่สุขภาพครับต่อไปเป็นข่าว เศรษฐกิจชาวบ้านขึ้นเลี้ยงแมวอยู่ดีๆได้ควายป่าใบซันเฉยนี่คุณหลอกดาวนี่นะอาหารเม็ดก็ราคาเท่าเดิมแต่น้ำหนักแมวขึ้นเอาขึ้นเอายังหาสาเหตุไม่ได้ตอนแรกที่มาเลี้ยงก,ก็เป็นขี้เกียบปกติผ่านไปไม่กี่เดือนขึ้น เออจนแสงที่พี่บ้านเข้าไปแล้ววันดีขึ้นดีคุณย่าหยิบผิดนึ้ว่าโอ่งมังกรจะเอาไปลองน้ําฝนหน้าบ้านโอ้โหชาวบ้านขึ้นไหมคะเคลยดต้นไม้แก้มขึ้นขึ้นไปปีนอยู่บนเสาไฟแล้วครับลงมาก่อนตะกอรช่วยหนวย จิตตังผมว่าไปข่าวกร์ยากาศเลยดีกว่าตัอไปเป็นขาวบร์ยากาศช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่หน้าฝนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพติดกันด้วยเดี๋ยวเป็นหวัดจากหน้าฝนอาจจะงงเอเราติดโควิดหรือยังช่่งนี้ฝนตกอาจจะหนาวหน่อยห่อยแต่คิดถึงเธอบ่อยๆไม่ใช่จะ่อยแค่อยากได้ตังค์คืนพายุเืร้อนลดูฝนืดูนาวดูที่ฉันเงาสงสัยไม่มีใครเอาเลี้ยงแมวไปละกันูึยงการพายุอยู่ที่เมืองชนแต่กำลังจะกลับเมืองนนอยู่เมืองนนกลังจะกลับเมืองชนอยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนก ไปไหนอีกฮนะมีตังเหรอฮะอ่อา,าแมวซื้อหรือยังฮะสายแมวเช็คด้วยฮนะไก่หมดแล้วฮนะโอ้โหงานอินเนอร์มาเต็มฝากไว้ตรงนี้นิดนึงฝนตกให้เข้าที่พักอยากมีคนรักเออฝันไปเถอะครับครับงนี้สนับสนุนโดยกระเป๋าผ้าล้นหม่ยัำใหญ่เฟมิลี่รอบนี้มาตั้งครอบครัวใครไม่ถูกใจตัวไหนเอากัะไก่ตัดออกได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเื้อสิบแถมเลยแถมกระเป๋าแถมขนท่านเองจากใบละสิบเส้นบอกโลกนิดหน่อยพอดีนอนทับแล้วหลับเพลินเก็บไว้จะจัด อรตานหวยแฮงๆปังๆใครไม่เจอไปถามคนที่นัง่งร้องไห้อยู่หน้าโซอบได้เลยจ้ะร้องไห้ทำไมต้องโดนหวยรับประทานไปสองจุดครึ่งเสื้อวันนี้รับทันทีเมื่อตอนไปสนีมาสงใครไม่อยากรับทันทีที่ไว้หน้าบ้านก่อนก็แต่นะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่ถูกใจลายก็เงินเงิน,งนแถมใบเล็กใบใส่ตู้เยน็นทีวีไม่ได้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อ,ซ,อซื้อไปก่อนอย่าลืมค่อยว่ากันอาากเออเสื้อถ้จ๋าก็คนที่คนรักครับครับกรบ